ต้นวรเชษฐ์ชั้นเดียวท่อนสามกับท่อนสี่แล้วก็ออกลูกหมด อ่าเดี๋ยวเราจะทวนตั้งแต่ท่อนหนึ่งกับท่อนสองก่อน หนึ่ง สอง สาม โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดซอน โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนมีเรโดเรโดท่อนสองซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรมีซอนลาซอนมีเรโดเรมีซอนมีเรโดเรโดอีกที ต่อไปท่อนสามอยู่ที่ตัวฟาเริ่มมือซ้ายก่อน ฟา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 ซอนฟามีเร อีกทีนะฟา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 ซอนฟามีเร ครั้งแรกเป็นฟาสี่ตัวก่อน left right left right แล้วก็ซอนฟามีเร ติดกัน หนึ่งสองสามฟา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 ซอนฟามีเร อีกทีหนึ่งสองสาม ต่อไป ลาโดลาซอน มือซ้ายก่อน ลาโดโดขึ้นมาข้างบนนี้ลาโดลาซอน left right left right อ้าวคราวนี้รวมกันหนึ่งสองสาม อย่าลืมหยุดตรงนี้ก่อนนะนิดนึงฟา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 ซอนฟามีเร ลาโดลาซอนหยุด อ่ามันจะหยุดสองที มาหนึ่งสองสามฟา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 ซอนฟามีเร ลาโดลาซอน ต่อไป ฟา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 ซอนฟามีเรเหมือนกันเลย แล้วเปลี่ยนเป็นซอนมีเรโด พอรวมกันจะเป็นแบบนี้ฟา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 ซอนฟามีเรซอนมีเรโด เอามาหนึ่งสองสามฟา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 ซอนฟามีเรซอนมีเรโด คราวนี้รวมกันตั้งแต่แรกอันที่หนึ่งลาโดลาซอนอันที่สองซอนมีเรโด หนึ่งสองสาม อีกทีฟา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 ซอนฟา มีเร ลาโดลาซอน ฟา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 ซอนฟามีเร ซอนมีเรโด อีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสาม อ่าคราวนี้ ท่อนสี่ ซ้อมท่อนสามให้ได้ก่อนแล้วก็ต่อท่อนสี่ ท่อนสี่ก็เริ่มที่ตัวโด โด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 เรโดลาซอน โดเป็นมือ left right left right แต่ว่าเสียงสูงต่ำสูงสูง แบบนี้ โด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 เรโดลาซอนเอาพร้อมกันหนึ่งสองสามโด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 เรโดลาซอน อีกทีนะหนึ่งสองสาม ต่อไป ซอน โด มือขวาสองที ซอนโดเรมีอ่าแต่ต้องใช้มือขวาสองทีนะขวาขวาซ้ายขวา พอรวมกันแล้วจะเป็นแบบนี้โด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 เรโดลาซอน ซอนโดเรมี ขึ้นแบบนี้เลย อ้าวรวมกันหนึ่งสองสาม ขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามโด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 เรโดลาซอน ซอนโดเรมี ต่อไป โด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอน เปลี่ยนตอนหลังเป็นลาซอนลาซอน อ่ะเอาตอนหลังหนึ่งสองสาม ได้ไหมอีกทีหนึ่งนะหนึ่งสองสามโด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอน โอเคคราวนี้รวมกัน part สี่ตั้งแต่รอบแรกแล้วก็มารอบหลัง ทำสองทีหนึ่งสองสาม ขึ้น อันหลังโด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอน one more time โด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 เรโดลาซอน ซอนโดเรมี โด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอน คราวนี้ลองรวมท่อนสามสองครั้งท่อนสี่สองครั้งท่อนสามเริ่มฟาฟา หนึ่งสองสาม ลาโดลาซอน ฟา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 ซอน ฟามีเร ซอนมีเรโดอีกรอบฟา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 ซอนฟามีเร ลาโดลาซอน ฟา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 ซอนฟามีเร ซอนมีเรโดท่อนสี่โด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 เรโดลาซอน ซอนโดเรมี โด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอนอีกทีโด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 เรโดลาซอน ซอนโดเรมี โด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอน ลองอีกครั้งหนึ่ง speed up หนึ่งสองสาม ฟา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 ซอนฟามีเร ซอนมีเรโด ฟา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 ซอนฟามีเร ลาโดลาซอนฟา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 ซอนฟามีเร ซอนมีเรโด โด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 เรโดลาซอนซอนโดเรมี โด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอนโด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 เรโดลาซอน ซอนโดเรมี โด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 เรโดลาซอน ลาซอนลาซอน อ่าทีนี้ไปฝึกท่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ให้คล่องก่อน เสร็จแล้วต่อลูกหมด ลูกหมดก็คือ ending part of the song คราวนี้ตอนเราเริ่มลูกหมดเนี่ย เราจะเอาท่อนหนึ่งเข้ามาใส่แบบนี้ เราจะเอาอันนี้มาใส่ก่อน แค่นี้นะ นิดเดียว โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดซอน เสร็จแล้วหลังจากนั้น เรมีซอนลาโดซอน ลา คุ้นๆไหมเหมือนเคยเล่นกับเพลงอื่นมาแล้ว เรมีซอนลาโดซอน ลา เริ่มมือซ้ายก่อน เรมีซอนลา โด แล้วก็ขวาสองที่ซอน ลา ซอนกับลาเป็นมือขวา เอาไหนลองตีเอง พร้อมกันหนึ่งสองสามเรมีซอนลาโดซอนลา อีกทีหนึ่งนะหนึ่งสองสาม ต่อไป ซอนลาโดเรมีโด เร มือซ้ายก่อนซอนลาโดเรมีขวาขวาเป็นโดกับเรขวาขวาสองทีซอนลาโดเรมีโด เร อันนี้เราเคยเล่นแล้วกับเพลงอื่น พอเอารวมกันจะเป็นแบบนี้ อ้าวหนึ่งสองสามเรมีซอนลาโดซอนลาซอนลาโดเรมีโดเร โอเค คราวนี้ลูกหมดนะ after ท่อนสี่เราจะเล่น beginning of part หนึ่งก่อน อ้าว ตรงนี้พร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม โดเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดซอนเรมีซอนลาโดซอนลาซอนลาโดเรมีโดเร ต่อไปถ้าใครตีได้จะจำได้หมดเลย ถ้าใครเล่นได้แล้วก็ไปซ้อมลูกหมดตรงนี้ได้เลยอ่ะถ้าใครยังไม่เคยเล่นจำไม่ได้ โน้ตก็คือ มีเรโดลาโดซอน มือซ้ายก่อน พร้อมกันหนึ่งสองสามมีเรโดลาโดซอน อีกทีหนึ่งสองสามมีเรโดลาโดซอน ต่อไปโดลาซอนมีซอนเร อีกทีสามสี่โดลาซอนมีซอนเร เอารวมกันตั้งแต่มีเรโดลาโดซอนหนึ่งสองสามมีเรโดลาโดซอน โดลาซอนมีซอนเร ตีให้คล่องเลย แบบนี้เลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเรมีซอนมือขวาก่อน เรมีซอนซอนขึ้นมาเสียงนี้เรมีซอนต่อไปมีซอนลามือขวาก่อนเหมือนกัน มีซอนลา เอารวมกันเรมีซอนมีซอนลา ต่อไปเป็นซอนลาโดขึ้นไป ซอนลาโด แล้วก็สุดท้าย ลาโดเร นะลาโดเร เอารวมตรงนี้เป็นเรมีซอนมีซอนลาซอนลาโด ลาโดเร ตีให้คล่องๆ แบบนี้เลย อ้าวคราวนี้ลองลูกหมด ending part หนึ่งสองสามโดเรโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดซอน เรมีซอนลาโดซอนลาซอนลาโดเรมีโดเร มีเรโดลาโดซอน โดลาซอนมีซอนเรเรมีซอนมีซอนลาซอนลาโดลาโดเร โอเค ถ้าใครฝึกได้แล้ว เล่น part หนึ่ง สอง สาม สี่ ของชั้นเดียวให้คล่องๆก่อน แล้วคราวนี้เราก็เอารวมกันตั้งแต่สองชั้น ตั้งแต่สองชั้นคืออันนี้ จนมาถึงลูกหมดเลย part สี่ของสองชั้นก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ โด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 ลาโดมิเรโดลาซอน ลาซอนฟามีจำได้ไหม ลาซอนลาซอนไปชั้นเดียว นี่แหละทำต่อกันสองชั้นกับชั้นเดียวจนจบไปถึงลูกหมดเลย โอเค